สวัสดีค่ะ วันนี้เตยจะมาเคลียร์ประเด็นความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับอาหาร plant-based ค่ะ ตอนนี้นะคะการกินอาหารในรูปแบบพืชเป็นหลักหรือว่า plant-based whole food นะคะกำลังเป็นที่นิยมกันอย่างแพร่หลายเลย แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็ได้สร้างความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับอาหารแบบนี้อยู่ไม่น้อยเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยวันนี้เตยเลยจะมาเคลียร์ประเด็นความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับอาหาร plant-based whole food หรือว่าอาหารพืชเป็นหลักกันทีละประเด็นค่ะ ความเชื่อผิดๆข้อแรกนะคะ อาหารพืชเป็นหลักคืออาหารมังสวิรัติหรือว่าอาหารเจ ความจริงแล้วนะคะ อาหารมังสวิรัติหรือว่าอาหารเจเนี่ยมีพื้นฐานมาจากความเชื่อทางด้านศาสนานะคะ โดยเขาจะเน้นการไม่เบียดเบียนสิ่งมีชีวิตหรือว่าสัตว์เล็กสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่นะคะ มังสวิรัติหรือ vegetarian นะคะ ก็สามารถแบ่งได้เป็นหลายนิกาย ไม่ว่าจะเป็นมังกินนม มังกินไข่อะไรเงี้ยนะคะ ส่วนอาหารเจน่ะก็คือจะไกลไปมากกว่านั้น คือจะไม่กินผลิตภัณฑ์ที่มาจากสัตว์เลยนะคะ รวมไปถึง เครื่องปรุงหรือวัตถุดิบที่มีกลิ่นฉุนบางประเภทนะคะ หรือบางคนอาจจะไปไกลกว่านั้นค่ะ ก็คือ Vegan Lifestyle นะคะ ก็คือจะไม่ใช้ผลิตภัณฑ์หรือเครื่องของเครื่องใช้ต่างๆที่มาจากสัตว์เลยนะคะ ส่วนอาหารพืชเป็นหลักนะคะ เป็นอาหารที่กินเพื่อสุขภาพนะคะ ไม่ได้มีความเชื่อมาจากศาสนานะคะ มีหลักใจความสำคัญในการกินพืชผักผลไม้ ถั่วนัท แล้วก็ whole grains ให้ได้มากที่สุดนะคะ ยิ่งมากยิ่งดี แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่สามารถกินเนื้อสัตว์หรือผลิตภัณฑ์จากสัตว์ได้เลยนะคะ เพียงแต่ว่ากินให้น้อยค่ะ ยิ่งน้อยยิ่งดีนะคะ ส่วนถ้าใครเนี่ยยังติดรสชาติเครื่องปรุงที่มาจากสัตว์อยู่นะคะ อย่างเช่นน้ำปลาเนี่ยก็คือยังสามารถทานได้อยู่ค่ะ ความเชื่อผิดๆข้อที่สองนะคะ กินอาหารพืชเป็นหลักแล้วจะขาดโปรตีน ทุกวันนี้เนี่ยเราอยู่ในสังคมที่ให้ความสำคัญกับการกินโปรตีนเป็นอย่างมากเลยนะคะแต่ความจริงก็คือการที่เราไม่ได้กินเนื้อสัตว์เนี่ยไม่ได้หมายความว่าร่างกายเราจะขาดโปรตีนนะคะ ซึ่งถ้าเราเนี่ยกินอาหารแล้วได้รับพลังงานอย่างเพียงพอเนี่ยร่างกายก็จะไม่ดึงโปรตีนเอามาใช้ค่ะ แล้วอีกอย่างนะคะในพืชผักเองเนี่ยเขาก็มีโปรตีนเหมือนกันค่ะ วัตถุดิบง่ายๆอย่างข้าวโอ๊ตดิบที่ไม่ขัดสีหนึ่งร้อยกรัมนะคะ ให้โปรตีนสูงถึงสิบสามกรัมเลยค่ะ ดังนั้นสรุปแล้วนะคะ ถ้าเรากินอาหารได้รับพลังงานเพียงพอกินธัญพืชหลากหลาย กินข้าวกล้องถั่วแล้วก็งา รับรองว่าเราจะไม่ขาดโปรตีนจากการกินพืชแน่นอนค่ะ ความเชื่อผิดๆข้อที่สามนะคะ อาหารพืชเป็นหลักมีราคาแพงนะคะ ขอแบ่งออกเป็นสามประเด็นนะคะ ในประเด็นแรกเนี่ย ในหมวดของโปรตีนนะคะ โปรตีนจากพืชจะพบได้ในถั่ว นัท เต้าหู้ต่างๆนะคะ ซึ่งเมื่อเทียบน้ำหนักโปรตีนต่อกรัมแล้วเนี่ยมีราคาถูกกว่าโปรตีนจากเนื้อสัตว์อีกนะคะ หากโปรตีนจากพืชนะคะ ถูกดัดแปลงไปให้ใกล้เคียงกับเนื้อสัตว์แล้วเนี่ยอย่างเช่นวีแกนชีส วีแกนเบอร์เกอร์เนี่ยราคาก็อาจจะสูงขึ้นมาหน่อยนะคะ จากต้นทุนที่เพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะ ซึ่งถ้าหากเราอยากได้ของที่ราคาไม่แพงมากนะคะ เราก็หันกลับไปกินอาหารในรูปแบบ whole food ที่ใกล้เคียงกับธรรมชาตินะคะ ประเด็นที่สองนะคะ ผักผลไม้สะอาดปลอดภัยแบบออร์แกนิกเนี่ยมีราคาแพง ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ ผักผลไม้ที่สะอาดแล้วก็ปลอดภัยเนี่ยราคาไม่แพงก็มีเหมือนกันนะคะ ซึ่งถ้าเรากินตามฤดูกาลนะคะ เราจะได้ผักที่ราคาถูกลง แถมยังช่วยลดความเสี่ยงที่จะได้รับสารพิษตกค้างอีกด้วยค่ะ ความเชื่อผิดๆข้อที่สี่นะคะ อาหารพืชเป็นหลักเนี่ยเป็นอาหารที่ดีต่อสุขภาพทั้งหมด ความจริงแล้วนะคะ อาหารพืชเป็นหลักที่ดีเนี่ยคืออาหารที่ใกล้เคียงกับธรรมชาตินะคะ หรือว่า whole food นั่นเอง หลักใจความของมันก็คือไม่สกัดแล้วก็ไม่ขัดสีนั่นเองนะคะ ซึ่งถ้าเรากิน plant based แต่ว่าเรายังกินข้าวขาวหรือว่าน้ำมันถั่วเหลืองหรือน้ำมันต่างๆเนี่ย เราก็จะได้รับแต่อาหารที่มีแต่พลังงานนะคะ คุณค่าทางสารอาหารน้อย สุดท้ายแล้วเนี่ยก็จะส่งผลเสียต่อสุขภาพไม่ต่างจากอาหารประเภทอื่นๆเลยค่ะ อีกด้านหนึ่งนะคะ การสกัดการขัดสีแล้วก็การปรับแต่งรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยจะนำมาสู่โมเลกุลที่ไร้ประโยชน์นะคะ หรือว่าเรียกรวมๆว่า crap นั่นเอง ซึ่งแปลว่าขยะค่ะคำว่า crap จริงๆนะคะ ย่อมาจาก C R A P นะคะ ตัว C ก็คือ chemicals นะคะ ก็คือสิ่งที่เป็นสารเคมีเติมแต่งเข้าไปในอาหาร ส่วน R นะคะคือ refined sugar หรือว่า refined flour นะคะ ก็คือแป้งขัดขาว น้ำตาลขัดขาวที่เติมแต่งเข้าไปนั่นเอง A คือ artificial additive นะคะ ก็คือสารเสริมเติมแต่ง เช่น สารแต่งสี สารแต่งกลิ่น สารแต่งรสต่างๆ ที่เติมเข้าไป ส่วน P ก็คือ preservative นะคะ ก็คือสารกันเสียนั่นเอง ซึ่งต่อให้เป็นอาหารพืชเป็นหลักนะคะ แต่ว่าถ้ามี crap อย่างที่บอกไปเนี่ย ก็อาจจะส่งผลเสียต่อสุขภาพได้นะคะ ความเชื่อผิดๆข้อที่ห้านะคะ กินอาหารพืชเป็นหลักแล้วไม่อิ่ม ความจริงแล้วนะคะ มีงานวิจัยเปรียบเทียบอาหารพืชเป็นหลักกับอาหารอเมริกันนะคะ พบว่าอาหารพืชเป็นหลักเนี่ยทำให้อิ่มท้องแล้วก็สบายท้องได้นานกว่าค่ะ เหตุผลนะคะ นั่นก็เพราะว่าอาหารพืชเป็นหลักเนี่ยอุดมไปด้วยกากใยอาหารรวมถึงคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนทำให้เราเนี่ยอิ่มนานนั่นเองค่ะ ความเชื่อผิดๆข้อที่หกนะคะ การตั้งใจที่จะกินอาหารพืชเป็นหลัก แปลว่าเราจะกินเนื้อสัตว์ไม่ได้อีกแล้ว ความเชื่อนี้นะคะ มีอิทธิพลมาจากอาหารเจ หรือว่าอาหารมังสวิรัตินะคะ ที่มีพื้นฐานอยู่บนศีลหรือว่าข้อห้ามทางศาสนา แต่จริงๆแล้วนะคะ ในความเป็นจริงเนี่ยอาหารพืชเป็นหลักนะคะ เป็นการกินในรูปแบบของเจเขี่ยหรือว่า flexitarian นะคะ ที่เราจะเพิ่มปริมาณการรับประทานผักผลไม้เนี่ยมากขึ้นในขณะเดียวกันเนี่ยก็จะลดการทานเนื้อสัตว์ลง โดยยืดหยุ่นตามโอกาสและความจำเป็นนะคะ ซึ่งโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยถ้าเราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ลิ้นของเราเนี่ยก็จะคุ้นชินกับรสชาติของพืชผักมากขึ้น แล้วความอยากเนื้อสัตว์เนี่ยก็จะลดลงไปในที่สุดค่ะ แต่สำหรับคนที่เป็นโรคเรื้อรังระดับหนักแล้วนะคะ ที่ต้องอาศัยอาหารเป็นเครื่องมือในการพลิกผันโรคเนี่ยก็อาจจะมีความจำเป็นที่จะต้องลดเนื้อสัตว์อย่างจริงจังนะคะ ความเชื่อผิดๆข้อที่เจ็ดนะคะ การกินอาหารพืชเป็นหลักเนี่ยทำให้เหมือนถูกจำกัดหาอะไรกินยากนะคะ ซึ่งข้อจำกัดนี้จะง่ายขึ้นถ้าเราเริ่มทำตัวเป็นเจเคียค่ะ นอกจากนี้นะคะ ในเมืองไทยเนี่ยผักและผลไม้หาซื้อได้ง่ายมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้านผลไม้รถเข็นข้างทาง รวมไปถึงร้านสะดวกซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆเนี่ยเขาก็มีผักผลไม้ที่จะเป็นทางเลือกให้กับผู้บริโภคอย่างเรามากขึ้นนะคะ หรือถ้าใครอยู่ในตัวเมืองเองเนี่ยอาหาร plant-based หรือว่าอาหารพืชเป็นหลักเนี่ยก็มีบริการส่ง Delivery ให้เราเลือกอีกเยอะมากเลยค่ะ ความเชื่อผิดๆข้อที่แปดนะคะ อาหารพืชเป็นหลักเป็นอาหารที่ไม่เหมาะกับเด็ก จริงๆแล้วนะคะ งานวิจัยทั้งหลายเนี่ยล้วนให้ผลที่สอดคล้องกันนะคะ ว่าอาหารพืชเป็นหลักเนี่ยเป็นอาหารที่เหมาะกับเด็กหลังจากหย่านมแม่นั่นเองค่ะ โดยที่การเติบโตของเด็กในช่วงก่อนวัยเรียนรวมถึงวัยเรียนนะคะ มีการเจริญเติบโตที่ไม่แตกต่างกันเมื่อเทียบกับเด็กที่กินเนื้อสัตว์เป็นหลักค่ะ นอกจากนี้นะคะ เด็กที่กินพืชเป็นหลักเนี่ยยังมีความเสี่ยงที่จะเกิดโรคอ้วนน้อยกว่าเด็กที่กินเนื้อสัตว์ด้วยค่ะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ แปด ความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับอาหารพืชเป็นหลัก ในยุคโควิด สิบเก้า นี้นะคะ สิ่งเดียวที่จะช่วยป้องกันเราได้นั่นก็คือระบบภูมิคุ้มกันของเรานั่นเองค่ะ และเมื่อเป็นโรคแล้วนะคะ มันจะแย่มากสำหรับคนที่มีโรคเรื้อรังมาอยู่ก่อนแล้วนะคะ หรือว่าร่างกายอ่อนแอ ไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวาน ความดัน ไขมันรวมถึงโรคหัวใจนะคะ ซึ่งอาหารพืชเป็นหลักเนี่ยก็จะช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันของเรา ผ่านการได้รับวิตามินแร่ธาตุแล้วก็สารต้านอนุมูลอิสระที่หลากหลายที่พบได้ในพืชและผลไม้นะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ นอกจากจะเพิ่มภูมิคุ้มกันแล้วเนี่ยก็ยังช่วยพลิกผันโรคเรื้อรังต่างๆ ได้อีกด้วยค่ะ ฝากไว้สักเล็กน้อยนะคะสำหรับใครที่อยากจะกินอาหารพืชเป็นหลักให้สำเร็จนะคะ โดยอาจจะเริ่มจากน้อยๆ ค่อยๆ ปรับตัวนะคะ อย่าบังคับหรือกดดันตัวเองมากเกินไป หากล้มเหลวเราก็เริ่มต้นใหม่ได้เสมอค่ะ แล้วมาร่วมป้องกันและพลิกผันโรคกันที่ช่อง WELLNESS WE CARE สวัสดีค่ะ